เออถ้าเกิดแบบมีปัญหาแล้วมันทําให้แก๊งมีปัญหาเพิ่มด้วยอ่ะหลังจากนี้คือตีสล็อตออกอย่างเดียวเลยนะตั้งแต่สวัสดีครับว่าดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่เนีือโคตรเทพเลย่ชอบส่งเมื่อกี้มากกว่าแต่จีนเนี่ยไปเปลี่ยนันนี้พี่เนีอขึ้นหมดเยคุยก่อนคุยก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนคุยก่อนได้ค่ะได้ค่ะสวัสดีครับผมดาเค้เท่มากค่ะ หมาะอหมาะแบบเหมาะเลยอ่ะอ่าเธอรบังนาโอเคครับทุกคนมาครบยังวัยรุ่นโตมันทุกคนมาครบยังฮะเอ่อพี่ตัดไปส่งแขกค่ะแขกตีมาแขกตีอ๋อขี้แตกอ๋อมีข้าวปะครับมีใครไปข้าวไหมมีใครไปข้าวไหมไม่มีเออกระเป๋ากระเป๋าอะไรกระเป๋าสองครับปะวัวข้าวจานจำมื้อสามสี่สั่งเลยจำมื้อเมื่อกี้พี่ีกระเป๋าอะไรคะเดี๋ยวเอาข้าวให้ค่ะพี่อะไรนะ พี่ด้ขนฟืนพี่ทองสุกอะทำไมอะผม่ะรเอเขาก็คุยกับผมว่าเขาบอกว่าหลับให้สบายนะโอ้หคืออะไรวะก็มึงยืนนิ่งเขาก็ดึงมึงหลับะมีคนมีไหมครับกระเป๋านึง45ครับหลับให้สบายนะทำไมฟังไม่ยังน่กแปลกๆนะครับนี้ก็คุยกันดีนะ แต่ตอนแยกออกมาเขาบอกว่าหลับให้สบายนะนอาแอร์ดรอปหับนี่เมื่อกี้เลยบุยแฮมอ่อสั่งเพื่อพี่นะสั่งเลยพี่พี่ได้สั่งเลยครับโอเคครับบอสทุกคนนะตอนนี้ครบแล้วเนาะสั่งเลยครับสั่งเลยผมจะตุยเอ่อบ้าจางอยู่เหรออยู่นยค่ะบ้าจางถ้าเราขึ้นสลอตสิบห้าถึงยี่สิบเราพอย่างตอนนี้ได้ค่ะวันนี้มีแต่ห้าเก้าเหลว ห้าเก้าแล้วคือ,เ,อเดี๋ยวเราจะมีคนขึ้นคือใครบ้างนะดีแลนปีเตอร์คุมะแล้วก็เมื่อกี้จะมีเพิ่มใหม่หนึ่งคนจากแก๊งสูตรเตี๋ยวชื่อนะนเถอะแอนโนครับอนโนครับเดี๋ยวอนโนจะเข้ามาด้วยอีกหนึ่งคน แล้วก็พี่โจนน่าจะไม่ได้อยู่ในแก๊งเราแล้วนะแต่อาจจะสลับพี่โจนออกแต่เดี๋ยวพี่โจนคงเป็นสล็อตสุดท้ายที่จะสลับออกว่าอานุครับพี่พาเขาบอกว่าเขาไปทะเลาะกับพี่สิงโตพี่สิงโตติดอะไรเขาหรือเปล่าครับพี่ ตสิสงโตครับน้องว่าน่าจะเหมือนแสงเหมือนเพิ่งตื่นนะคะีคออะ่ใค่ะพนี่ใครอะ่ะเัี่เขมียวบ้างมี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 บลังมีกระหลังครับ ทำไมองใส่เอ๊ไม่ใส่ไม่หล่อโตอยู่ไหมโตมาแล้วครับมาแล้วครับเพี่ครับโตเคยมีปัญหากับอโน่อโน่สุดียอนานแล้วผมไม่ได้ยุ่งแล้วครับถ้าอาโน่มีอยู่ในแก๊งเราติดอะไรไหม ผมถามเีครับเฮียอยากได้ใช่ไหมฮะมีปัญหาอะไรกันสองเก้าหกครับมันเป็นเรื่องสองเก้าหัน้าสิบใช่มีต้มตามอาเปลี่ยนสงับไหมสองเก้าหกมีครับมีครับสองเก้าหกครับสองพันห้าสิบครับแน่นะด้หาครับไม่มีปัญหาครับสอะไรครับต้มตาหกร้อยใช่ไหมครับใช่ครับหกรครับสองสครับซื้อมากี่จาน าเดี๋ยวผมซื้อเชฟเลยเชฟส้มตำจัาบครครับกระเป๋าสองก้องครับเท่าไร่ฮะห้าร้อยห้าสิบไปเลยไปนอกหานที่เท่าไหร่รอครับพี่รอตนสอร้อครับหกร้อยหกร้อยร้อยไม่ได้รับหรือเป่านอกถานที่ห้าร้อยห้าสิบใช่ับทีสี่ครับขายไม่ไอะไรขาอครับผมพต้องทำยังไงบ้างอ่ะก็เอาเหรียญไปให้ห้าเหรียญเงินห้าแสนครับ เปิดสล็อตก่อนแล้วก็ขึ้นได้เลยครับให้เขาออกมา16เหรียญ16เหรียญใช่ครับเ <2 S 1> ขาจะได้สล็อต 16, 16. ไปว่าเราก็ต้องขึ้นของเราก่อน3คิวแรกอะดีแลนปีเตอร์แล้วก็คุมมสะ3คนเนี้ยต้องขึ้นก่อนครับงั้นเขาว่ต้องตีมา19เหรียญนะเออตอนนี้พี่ปีเตอร์ตีมา ขึ้นได้เลยร่บพี่เตอร์แปลว่าก็เปิดสล็อตแล้วก็ขึ้นได้เลยขึ้นได้เลยพี่เตอร์ที่หนูคิดไว้ก็คืออยากให้พี่ติเตอร์ขึ้นก่อนค่ะเพื่อว่าเวลาเรายื่นของกันมันจะได้สะดวกอ๋อได้มันขึ้นรวดเดียวได้เลยไหมพี่หรือว่าต้องวันต้องวันหนึ่งวันหนึ่งคนเป็นพี่หนึ่งวันหนึ่งคนวันนี้ได้ไหมพี่ห้าสิที่เราเสียคือเพราะเกิดไม่ได้ต้องพรุ่งนี้ครับต้องวันนี้ใช่ต้องพรุ่งนี้เช้าคืนวันนี้ทิ้งคืนใช่ใช่ แล้วตอนนี้คือเราเราเเปิดสล็อตไว้ก่อนได้ใช่ไหมใช่แล้ววันนี้เราก็มาขึ้นใช่ครับจะได้เตรียมของใช่เดี๋ยวต้องช่วยกันเตรียมของเออไม่เอาของที่ผมไปก่อนเลยไหฮะไม่ก็เดี๋ยวให้ขึ้นขึ้นปีเตอร์ของนายเราให้มายื่นของให้กันก็ได้อ่อเจ้คคืนโอเคก็เป็นเช้คคืนพวกนี้พวงนี้พวกนี้ก็คือขยะบสล็อตเราเพิ่มขึ้นเลยใช่ไหมฮะ ได้ขึ้นได้เลยพร้อมตรงไหนขึ้นตรงน,นั้นเลยได้ครับแล้วก็จากขอบนี้คือเคลียร์เรื่องเสร็จหมดยังเรื่องตัวเองอ่ะพูดเลยเสร็จแล้วครับเร็ียบร้อยครับพ่อปอปต่อไปนี้ใครมีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องไอ้พวกคือคือพี่ไม่ได้ห้ามนะถ้าเกิดจะมีความรักมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามีแล้วมันมา uh ทำให้แก๊งเนี่ยมันขยับขยื่นอะไรไม่ได้หร,หรือว่าฮลโหลฮลโหลขอพี oh ่ได้ยินครับเออถ้าเกิดแบบมีปัญหาแล้วมันทำให้แก๊งมีปัญหาเพิ่มด้วยอ่ะหลังจากนี้คือตีสล็อตออกอย่างเดียวเลยนะ รับทราบค่ะครับครับมัดทราบค่ะครับผมขอขอโทษได้ครับออขอโทษโ<ด>ทุกทีทุกคนด้วยครับไม่ต้องถามเลยเราจะไม่เอาปัญหาส่วนตัวเข้ามายุ่งเกี่ยวเรื่องของกัน ขอขอโทษทุกคนด้วยนะครับไม่เป็นไรค่ะบายน้องบายบายชิ้งโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปขึ้นแก๊งเอ้ยเราเราต้องไปทุกคนไหมครับหรือว่าไม่ไม่จำเป็นครับใครไปก็ได้ครับแค่ไปขยายสล็อตครับก็จะได้ชุดลำลองหนึ่งชุดแล้วก็ผ้าปิดปากครับ อ๋อชุดเรายังไม่ได้ทำเลยนี่ใช่ป่ะครับต่อเหงอได้คผมแจ็เดี๋ยวออกแบบกันสิอยากได้ยังไง้วเดี๋ยวทอ่เรีทีเออค่อยว่าอีกทีนแล้วก็ได้แท็กแกงอีกเท่าไหร่ห้าสิบป่ะถ้าผมจะไม่ผิดโอเคครับมันทุกคนเข้าใจตามนี้ครับพี่ครับผมก็คือได้ครับมันมันเอ้ยมันต้องมันต้องเปิดสล็อตวันนี้แล้วก็ขึ้นพรุ่งนี้ถูกปะ จะจะขึ้นจะเปิดพรุ่งนี้เราพึ่ขึ้นพรุ่งนี้ก็ได้เหมือนกันครับใช่คักนหมดอ๋อคือเปิดวันนี้คือก็ขึ้นได้คนหนึ่งเลยถูกไหมไม่ได้ดิครับไม่ได้ยังไงก็ขึ้นพรุ่งนี้แต่วันนี้เราไปขยายได้ใช่แต่ใช่ครับเราขยายได้ครับขยายใช้อะไรนะคะพี่อันนี้ขยายเหรียญห้าเหรียญครับเงินห้าแสนอ๋อขยายวันนี้ได้เลยก็ขยายเลยแล้วก็เดี๋ยวต้องช่วยกันฟาร์มใหม่ได้ครับเดี๋ยวมาไปเอาของกันพี่สรุปไ่มพี่จะาวันนี้ แผนพี่ก็คือจะไปขยายสล็อตแล้วพวกนี้ก็ขึ้นคนตามนี้ใช่โอเคครับรับทราบพวกนี้ขึ้นปีเตอร์ใช่ไหมฮะคนแรกแล้วก็ดีแลนคุมะถ้าเกิดว่างๆก็เก็บทรัพยากรที่มันสามารถตีเหรียญอะไรเงี้ยได้เลยครับจะได้ขึ้นได้ทันต่อไปเลยเป็นปีเตอร์ก่อนแล้วก็คุมะแล้วก็ดีแลนแล้วก็อานุ ต้องใช้กี่ล้านเหรียญวะเนี่ยก็สิบสิบเจ็ดบวกสิบแปดไปบวกไปเรื่อยครับตามเหรียญเหรียญใครยังไม่ครบบ้างครับพี่พี่มีเงินอยู่ประมาณสองแสนห้าครับเหรนยญดำสองแสนห้าอยากเปิดก็มาดิแค่ห้าเลย นักเรียนตำรวจให้เก็บยากุซ่ารแล้วนะฮะผมคือยากุซ่านะดวงไปไปถุนมาแล้วจ้บตกไม่เอาทรงเลยนะลุงชินเมื่อวานอ่ะกดของการมีสตอรี่ครับอยากให้ทุกคนไปอ่านในนิเทศศาร์ครเพราอัปเดตแล้วครับได้จะให้บอกเลยไหมแล้วใครที่ะให้บอกเลยมครสิเพราะว่าบอกเลยก็ได้นะบ้าบอกเลยอันหนึ่งอ่ะบ้าหูดับวะตอนนั้นอ่ะใช่ตอนนั้นบ้าแบบหอยเงียบกระโดดวะ เรื่องมีสอตอรี่เลยค่ะสตอรี่เออพี่พี่ลาอยู่ใช่ไหมฟังไกลอ่ะยืนอยู่ฟังไกลอ่ะใครเป็นเธอจำได้ไหมเพะงั้นงั้นไอ้นั้นบ้าจ่างพูดอะไรครับแล้วถ้ามันข่าวเลยพี่เสริมพี่จดไว้อยู่ไม่ข้อแรกจ่างคือถูกข้อแรกคือหูดำเลยข้อแรกของจ่างคือข้อไหนไงพี่แบบเรื่องแรกเรื่องแรกเลยค่ะที่สภาพูดอ่ะอ๋อก็นี่ไงที่เขาบอกว่า มีกฎนิยามอ่าแล้วแล้วก็ให้ไปอ่านดูใช่อะไรวะแต่ว่าไม่ต่างผู้บริหารไม่ให้ไม่ให้เหรอผมดูจำได้โอเคโอเคใช่คือคือผมจดไว้แต่คือผมไม่ตรวจข้อหนึงข้อไหนนี่ไงเีพี่อ้าวที่เองเข้าใจโดนหมดเลยทะถั่วมาละถั่วมาละแค่นั้นเลยไม่ถอดอ๋อฮะไม่ได้ถอดเข้าใจที่พี่พูดไหมเธอขอโทษที่ไม่อยู่ไม่ครับมาจากความมเหือนถว่าความปฏิบัติงานพี่ข้อแรกเออขวานงานเลิกงานกะนั้นผมยุ่ลใจเนี่ย ผมอยู่ไกลนะเนี่ยไม่เป็นไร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 งานพี่แบบว่าสมมติว่าสภาจะมาค้นพี่หรือว่าจะพูดพดว่าไงครับก็เนี่ยครับคือถ้าสภามีการตรวจสอบแก๊งระหว่างมีสตอรี่ถ้าขัดขวางแบบเหลี่ยมใส่สภาอะไรเงี้ยครับอืมแล้วก็ถ้าจับได้ก็โดนปรับสองแสนครับอือหือเราเราตัวอย่างได้ไหมคะต่อแก๊งตอแก๊งเอ้ตัวอย่างอ่ะที่แบว่าอ่าสภาจะตรวจสอบงี้แล้วก็ดึงคนไปคุยกับสภาอะไรเงี้ยแบบไม่ให้สภาทํางานอะไรเงี้ย มาเนี่ยครับดึงเกมอ่ะดึงเกมดีดึงเกมไม่เขาตรรจสอบอ่ะอ่าอ่เข้าใจครับใช่สองแสนครับปรจากผู้ตอบเลยครับค่ะแล้วก็เขาบอกว่าถ้าสมมติว่ากลแก๊งในแก๊งหนึ่งอ่ะติดโอซีอะค่ะแล้วสมมติว่าอย่างเคี้ยวสวยอย่างเงี้ยติดโอซีแล้วไม่พร้อมสตอรี่ก็ต้องแจ้งที่สภาแล้วก็แก๊งนั้นเน่ะในภายในยี่สบสี่ชั่วโมงอ่ะห้ามแก๊งนั้นเข้าประเทศเลย แต่ว่าถ้าเกิดถ้าเข้าประเทศมาปุ๊บเนี่ยจะต้องแจ้งทางสภาว่าเข้าแล้วโดยการที่สมมติว่าโทรศัพท์ไปหาก็ต้องส่งข้อความยืนยันหลักฐานด้วยถ้าสภาไม่ได้รับนะคะรับสายในแบบนี้แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามีคนใดคนหนึ่งอะ่ะเข้ามาในประเทศปุ๊บแล้วไม่แจ้งถ้าประชาชนพบเจอปุ๊บประชาชนได้บ่อแสก็คือประชาชนคนนั้นจะได้2 5 0 0 0 0ดอลลาร์ดน แล้วก็แก๊งนั้นจะโดนปรับห้าแสนดอนค่ะไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นประชาชนครับระจารย์คือแก๊งแก๊งกับคือทุกคนวยกันเป็นผูปิดตาสมมุติว่าแบบแก๊งเอมีใช่ใช่หมายถึงว่าคนประชาชนไงถ้าถ้าแจ้งถ้าแจ้ไปแล้วก็หนึ่งวันอ่ะเขาจะให้ขั้นต่ําการวอลแก๊งคือสามครั้งค่ะขั้นต่ํานะคะก็คือได้มากกว่าสามจะต้องตีกัน อโเคแล้วถ้าเกิดว่าเคียวสวยสมมติว่าถ้ามาไม่เอ,อแบบตีไม่ครบสามอันนี้จะถือว่าเป็นเ r กกิ i ค่ะอืมแล้วก็ไฟเล็กไม่นับนะพี่หมายถือว่าการไฟสามครั้งนะ่ะสมาชิกในแก๊งต้องมากกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปครับาแจะไม่ผิดหมายถว,ว่าแก๊งเราสมมติแก๊งเรามีสิบห้าต้องคนต้องมากกว่าเจ็ดต้องมากกว่าแปดอ้าวอย่างนี้อย่างนี้ถ้าสมมติว่าอย่างเช่นถ้ามีคนติดโอซีอ่ะแล้วแก๊งเข้ามาแบบแค่แปดคนอย่างเงี้ย อ่ะเจ็ดคนอย่างเงี้ยแต่ก็พร้อมอเล่นอย่างนี้เขานับป่ะพี่ก็ต้องไปข้อเดิมค่ะคือไม่พร้อมเล่นแบบคือต้องไม่เข้าันเนี้ยต้องคุยกออันพี่ถ้าแบบเจ็ดคนอย่างเงี้ยใช่ถ้าจะไม่เข้าคือต้องแจ้งเลยว่าไม่เข้าวันนี้อะยเี้ยแต่ว่าต่อ,อสตอรี่หนึ่งครั้งสามารถเลื่อนได้แค่ครั้งเดียวนะครับติดโอเคอ่ะใช่คแล้วก็ ถ้าสมมติว่าเ,าเดี๋ยวนะมีดีเลย์ว่าสี่สิบห้านาทีแล้วถ้าสมมติว่าสมมติอย่างนี้นะคะมันมีดีเลย์สี่สิบห้าเขาให้สี่สิบห้านาทีใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าโดนจับยี่สิบนาทีโดนจับข้อหาทะเลาะวิวาทพี่ก็ต้องเพิ่มไปอีกสี่สิบห้านาทีสมมติว่า,าพี่โดน ตอนสี่ทุ่มพี่ก็ต้องตอมอออกเป็นเท่าไหร่นะห้ททาทุ่มหทุ่มห้านาทีห้านาทีใช่คือ,อแบบบวกเพิ่มไปอีกใช่ครับต้องหนีผลสี่ห้าดีสามารถตอมอออกได้ครับเนื่นอง่าเป็นการเบรกิ้งสตอรี่ใช่ค่ะโ oh. oh. นานอยู่นะเดือดอยู่นะแล้วก็คดีอ่าสมมุติว่าเรามีการอุ้มกันเกิดขึ้นใช่ไหมครับกรณีกับ การใช้อาวุธอะครับตำรวจจะไม่จับคดีอาวุธเรานอกเหนือเราจะอุ้มศพเข้าใจไหมพี่คือแบบมันจะไม่มีแบบการมาส1 2แล้วมาฟ้องตำรวจใช้อาวุธอย่างเงี้ยครับตำรวจจะไม่รับแต่ถ้าคุณอุ้ม<อ>คุณอุ้มปุ๊บตำรวจจะจะเขาเรจ,จะจาคุกคดีอาวุธแล้วก็เคลื่อนย้ายศพครับพยายามเข้าก็คือเหมือนกับว่าสองแก๊งต้องตกลงกันก่นอนพี่ว่าจะอุ้มหรือไม่อุ้มถ้าสมมติว่าจะใช้อาวุธอย่างเงี้ยก็จะนับ จับเรื่องอาวุธกับอุ้มไปเลยแต่ว่าถ้าตกลงต่อยกันไม่อุ้มอะไรก็จะเป็นอีกค <S <S ดี็เปแเราวิวาทเฉยใช่ค่ะ,ะแล้วก็อย่างที่เมื่อวานเขาไปดูก็คือว่าเขาจะให้แก๊งอะเล่นก่อนให้เต็มที่ให้ตีกันส่วนแล้วตำรวจอถึงะจะเข้าไปจับแล้วส่วนใครที่ขึ้นรถหนีทานะก็จะเหมือนคดีจบโบเลยค่ะคือ5นาทีถ้าหลุดโบก็คือหลุดได้เลยอืม ห้านาทีใช่เหมือนจบโกนในที่แล้วเราลอหนีไปแอบเราให้ครบห้าทีแล้วถึงจะรอดจากคดีแบบที่ตีอ่ะอ๋อฮะแล้วก็จากปืนเขาเปลี่ยนแล้วเป็นเทเซอร์ค่ะไม่ไม่ไม่ใช่ปืนยางแล้วใช่ไหมไม่ใช่ช็อตกันแล้วใช่ดีไม่ใช่กะสนยางก็คือตำรวจจะไม่แบบทุบตีเยี่ยมปุ๊บตำรวจจะไม่ช้าเลยเขาจะรอให้ไฟจบก่อนถึงจะช์าอืมดีดีฮาแล้วก็ระหว่างที่มีสตอรี่ห้ามซื้อของกับสภาเลย แล้วก็เป็นไปได้ก็คือแบบว่ามันมีตัวเล็กถามว่าถ้าเกิดแบบคนหนึ่งมีของสภาแล้วก็ให้อีกคนนึงอะไรแบบเนี้ยมันมันได้ไหมที่เป็นของสภาแต่ก็มันก็เป็นกฎอะพี่ว่าห้ามห้ามให้ของสภาตอนนั้นอะเออแต่ถามว่าแอบก็อาจจะแอบได้แต่ก็อยา่าทตกอยาก่าใช้อยา่าทำเลย,เลยใช่ แล้วก็เลเวลครับระหว่างมีสตอรี่ถ้าติดคูดาวอยู่ก็ใช้ได้กะตัถ้อหมดคูดาวแล้วก็ต้องออกมาครับเดี๋ยวะนะ้ไอไอข้อนั้นน่ะที่บอกว่าไม่ไม่ถ้าจับไม่ได้ก็ก็เครื่องจริงคืออย่าไปทำเลยใช่ใช่มันก็เป็นแบบผิดกฎตรงนี้ครัแเพครับแฝงเพก็ไม่ต้องทำใช่แล้วก็ ถ้าเกิดว่ามีครูดาวในเจ็ดวันนั้นแล้วเกิดว่าเราอะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังเหมือนเหมือนหน้ากันอะไรแบบนี้แล้วก็มาตีกันก่อนอะสมมติว่าเคียวสวยไปตีอ่าทองสุกก่อนในระหว่างนี้ก็จะโดนปรับหนึ่งแสนดอลเนอะคะ่ะต้องต้องต้องพูดอย่างนี้ถึงว่อาอา๋อระหว่างเจ็ดวันใช่ไหมใช่ค่ะครับใช,ใช่แล้วก็มีกรณีที่ แก๊งเอถือว่าเกลียวสวยตีกับทองสุกอยู่แล้วติดคูดาวใช่ไหมครับแก๊งอื่นจะไม่สามารถมาตีได้แต่ว่าถ้าเราไปตีแก๊งอื่นปุ๊บเนี่ยคูดาวหายทันทีครับคูดาวหลุดใช่ไหมใช่ครับใช่นี่แหละครับประมาณนี้ประมาณนี้ครับได้งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเริ่มมีสมาชิกเพิ่มไปเลยทีนี้เราจะถ้าของไม่พอมันต้องไป มันเป็นหนักที่พวกเคเคใช่ป่ะใช่คับใช่ครับใช่ครับมันต้องไปมันต้องไปว่าไงดีแลนปีเตอร์ปีเตอร์ก็คือตอนนี้ถามก่อนว่าตอนนี้สามมีเหรียญรวมกันถึงยี่สิบเอ็ดเหรียญไหมครในทอชชิ่มอยู่ตอนนี้ก็คือขึ้นขยายสล็อตห้าแล้วก็ยังไม่มีลยครับไม่คไม่มีใครใช่ไหมครับโอเคงั้นเดี๋ยวให้คนไปทําหลักฐานการซื้อกับผมก็ได้ครับผมมีที่ตัวตอนนี้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ต้องขึ้นอันนั้นห้าก่อนแล้วก็สิบหกสิบหกเป็นยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดเหลือสามใช่คะดังนั้นถ้าคนต่อไปก็คือต้องสิบเจ็ดเหรียญใช่ครับเชี่ยออมาจากไหนก็หายสิบสี่เหรียญแล้วก็พรุ่งนี้สี่ทุ่มเราก็ไปหาอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเคเคกันสิก็งานอีโคได้ทั้งหมดครับอีโคค่ะจับหมูจับปูได้ไหมนั่นแหละหนึ่งชั่วโมงได้ครับ ที่เราจะต้องไอ้นี่กันนะ่ะก็ไปเพื่อหามาพี่พาครับพรุ่งนี้ขออนุญาตครับผมกลับบ้านที่ขมงแมจะไม่ได้มาได้ได้ได้ขออนุญาตค่ะพี่พาโบับหนูอยากนัดให้มันเป็นกิจจาลักษณะนในทุกวันไปเลยคะ่ะว่าสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มเราจะมารวมตัวกันเพื่อไปทํางานวันละชั่วโมงนะคะพี่ได้ไดทุกทุกคนโอเคไหมได้ครับ,รบให้ติด ไม่ติดครับได้ค่ะได้ค่ะครัใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเออได้ครับเกี่ยวแล้วก็ประมาณนี้จะได้ไปเล่นกันต่อได้ครับได้ค่ะเจอกันครับทุกคนสตูนในตู้มีอยู่สี่สิบแล้วพี่ที่ฟ้์มาเรื่อยๆแล้วนี่นี่ท่าฟ้าฟ้าพี่ท้าโบเลยครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับอีโก้เป็นไงพี่ได้ได้ได้กระชาบ้างปะอีโก้หรืออีโค้ะอีโก้ะอีโค้ะมันได้อยู่ครับข้าวเงี้ยตับๆได้ประมาณนี้พี่ได้จ้ะ พี่เนี่ยไปพรุ่งนี้จะพี่ขึ้นสล็อตได้ขึ้นนาอาจจะวันนี้ก็ได้ไหมวันนี้ลดลงคนหนึ่งสวัสดีครับพี่นนเนียว่าย่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีหลายรอบแก่ขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันโอ้โหหัขึ้นครับพนะครับไอ้บี้ไปไหนเกิดอะไรขึ้นเนาะคุณแมยังไม่ได้บอกจุดขอบเลย ช่วงนี้ยังยังแรกไม่ได้เพราะว่าทุกคนต้องใช้มันดำเออครบเดี๋ยวมาเอาตัวตัวแรตัวแสนที่พี่ไปพี่มีตัวแสนที่สามใบเดี๋ยวดูก่อนเขาไม่ได้แรกอะพวกเราต้องเอาไปตีพี่มันค่อยมาถามคูมัรรก็นแหลถามพี่ปีเตอร์ก็ได้ถามใครก็ได้ถ้าพี่อยู่ไหนรู้วหม่องจะรู้เลยหรือว่าหม่องจะรู้เลยเป็นไรล่วงเลยเป็นไรร่วมเลอยู่ข้าวเหอไ้ไออิ่มแล้วมันจะไปหรือเมื่อกี้วูบไปแล้วอะ สิดหายไม่คิดว่าไปเที่ยวบที่อ่